ครับผม
เดี๋ยวผมวันนี้ครั้งที่แล้วผมให้ไปสองงานใช่ป่ะมีสรุปวิดีโอกับ สรุปไอหัวข้อใช่ป่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมให้แค่
งานอาจารย์ผมยังไม่ได้ทำเลยนะโคตรเยอะเลย
ได้ ถ้างั้นผมให้สรุปแค่วิดีโอเดียวแล้วกันไม่ต้องถึงสองงานหรอก ให้งานเดียวแล้วกัน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เพราะมันก็ต้องเอาเพราะมันต้องมีคะแนนเก็บด้วยคะแนนเก็บเราอะถูกปะล่ะถ้าผมไม่ให้เราทำงานมันไม่มีคะแนนไง เพราะเทอมที่แล้ว ผมไปสอนอีกห้องหนึ่งเขาบอกว่า งานเยอะงานเยอะจริงๆ ที่ครูคนอื่นเขาไม่ได้เห็นใจไงใช่ปะล่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับ
ก็ตามนี้แหละ แป๊บนึงนะ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการทดสอบด้วยการตีหักนะครับหรือว่า Nick Break Test นะครับ หลักการของการทดสอบด้วยการตีหักคืออะไรเขาบอกการทดสอบตีหักแนวเชื่อมนะครับจะใช้ทดสอบหาความสมบูรณ์ของแนวเชื่อมในงานเชื่อมท่อและงานเชื่อมแผ่นครับ ในงานต่อชนและงานต่อ fillet โดยมีกำหนดนะครับไว้ในวิธีการเตรียมชิ้นทดสอบและกรรมวิธีการทดสอบนะครับตามมาตรฐานการทดสอบสมบัติเชิงกลของงานเชื่อมนะครับ ANSI นะครับหรือว่า AWS B4.0 นะครับและงานมาตรฐานงานเชื่อมท่อน้ำมันและงาน
ว่าจะเอาเกียรตินิยมตั้งแต่ได้แล้ว
<laughs> เขาบอกว่าส่วนขอบเขตของการยอมรับผลนะครับจะขึ้นอยู่กับมาตรฐาน นี้ครับ ANSI กับ AWS B4.0 ที่ผมได้กล่าวไปแล้วแต่เขาบอกไม่ไอมาตรฐานนี้ไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องพิจารณาตามข้อกำหนดหรือขอบเขตการยอมรับนะครับ วัตถุประสงค์ของการทดสอบด้วยการตีหักเลยหนึ่งนะครับก็คือเพื่อตรวจสอบหาความสมบูรณ์ของเนื้อเชื่อม แล้วก็เพื่อประเมินความถูกต้องของเทคนิคการเชื่อมนะครับและการตั้งค่าพารามิเตอร์ที่จำเป็นในแต่ละกระบวนการเชื่อมนะครับสำหรับการใช้เชื่อมต่อชนและการเชื่อมต่อ fillet งานเชื่อมแผ่นและงานเชื่อมท่องานเชื่อมแฟลตนะครับ หรือว่าต่อชนแล้วก็งานเชื่อมอัดด้วยแรงดันแล้วก็งานเชื่อมด้วยแรงเสียดทาน ข้อ2เขาบอกเพื่อทดสอบ หาจุดบกพร่องในงานเชื่อมก็เช่น slag ฝังในฟองหรือโพรงอากาศนะครับ แล้วก็การหลอมละลายตัวของโลหะเชื่อมกับเนื้องาน เชื่อมไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็การเกิดออกไซด์ในเนื้อเชื่อม ข้อที่3เขาบอกเพื่อพิสูจน์ผลการตรวจสอบที่ได้จากการ ตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับ ต่อมาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทดสอบวิธีการตีหักนะครับ เขาบอกเครื่องมือและอุปกรณ์ที่สามารถยึดจับชิ้นงานปลายทดสอบด้านใดด้านหนึ่งของ ทั้งหรือว่าทั้งสองด้านนะครับได้อย่างมั่นคงนะครับก็เช่นปากกาจับยึดชิ้นงานบนตั้งโต๊ะนะครับในกรณีตีหักด้วยค้อนนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การทดสอบด้วยการตีหักนะครับ อาจทำการทดสอบนะครับ ด้วยการใช้แรงดึง หรือหักชิ้นทดสอบนะครับ ด้วยการดัดด้วยแรง3จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ ในกรณีการตีหักด้วยค้อนนะครับ ก็คือเอาชิ้นงานมาวางไว้อย่างนี้ แล้วก็ตีจนหักนะครับ ตามตรงตัวเลยนะครับ เขาบอกต่อมานะครับ ก็คือการเตรียมชิ้นทดสอบนะครับหนึ่งเลยชิ้นทดสอบงานเชื่อมต่อชน เตรียมชิ้นทดสอบตีหักหรือว่า nick break test นะครับ จะต้องตัดจากรอยต่อเชื่อมและโลหะงานนะครับ เป็นรูปหน้าตัดสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้ตัดด้วยวิธีกล หรือตัดด้วยเปลวไฟนะครับ ที่ขอบของชิ้นทดสอบนะครับ จะต้องตกแต่งเรียบขนานกันนะครับ แต่ตรงกลางของเนื้อเชื่อมด้านข้างนะครับ จะต้องทำร่องบากด้านข้างด้วยเลื่อยมือเลื่อยกล หรือใช้หินเจียระไนนะครับ แผ่นบางลึก ประมาณ3มิลนะครับ ต่อมานะครับทำการบากกึ่งกลางแนวเชื่อมนะครับ ตัดขวางกับความกว้างของส่วนเสริมความแข็งแรงนะครับ ด้านหน้าของแนวเชื่อมหรือที่เขาเรียกว่า weld reinforcement นะครับ ลึกไม่เกิน 1.6 มิลลิเมตรโดยไม่ต้องเจียระไนนะครับ ส่วนนูนผิวหน้านะครับ และส่วนนูน ด้านหลอมเหลวนะครับ ลึกด้านหลังของแนวเชื่อมออกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพในตอนที่จะเตรียมชิ้นงานนะครับ เขาบอกกว้างนะครับ ประมาณ 1 จุด ประมาณ 25 มิลนะครับ แล้วความยาวอาจจะความยาวเขาบอกประมาณต่ำสุดได้ 9 นิ้วหรือว่า 230 มิลนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ตามรูปเลย ก็เดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอให้ว่าทดสอบยังไงครับอันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นแสดงชิ้นทดสอบขนาดเต็มนะครับ เขาบอกว่าบากลึกไม่เกิน 1.6 มิล นะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ของการเตรียมชิ้นทดสอบนะครับเขาบอกว่าชิ้นทดสอบเต็มขนาดนะครับ ชิ้นทดสอบเชื่อมขนาดเล็กอาจจะใช้ชิ้นทดสอบเท่าขนาดจริง และทำร่องบากนะครับ ที่ขอบเนื้อเชื่อมลึกประมาณ 3 มิลนะครับ และทำร่องบากนะครับ ตัดขวางกับส่วนเสริมความแข็งแรงด้านหน้าของแนวเชื่อมนะครับ และจะต้องเขียนรายงานนะครับ ลึกประมาณ 1.6 มิลลิเมตรนะครับ ตามรูปก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าการเตรียมชิ้นทดสอบนี้นะครับ อาจจะแก้ไขปรับปรุงได้ตามความเหมาะสม แต่จะต้องบันทึกรูปร่างลักษณะของชิ้นทดสอบนะครับ ไว้ในรายงานผลการทดสอบด้วยนะครับ3นะครับ ชิ้นทดสอบการตีหัก 2 นิ้วนะครับ งานเชื่อมแฟลตนะครับ ต่อชนทำการตัดชิ้นงานทดสอบจากรอยต่อและโลหะงานนะครับ เป็นรูปหน้าตัดสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้ตัดด้วยวิธีกล ตัดด้วยเปลวไฟ หรือตัดด้วยวิธีอื่นนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ตามรูปเดี๋ยวที่จะเปิดให้ดูนะครับ ด้านข้างของรอยต่อเชื่อมของชิ้นทดสอบนะครับ ควรจะต้องตรวจสอบโครงสร้างมหภาคนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นแนวต่อที่ชัดเจนนะครับ เมื่อทำการอย่างนั้นเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการบากร่องด้านข้างตามแนว รอยต่อของชิ้นทดสอบนะครับ ที่พบด้วยเลื่อยมือเลื่อยกล หรือใช้หินเจียระไนนะครับ แผ่นบาง หรือใช้เครื่องมือตัดอื่นๆนะครับ ที่เหมาะสมก็ลึกประมาณ 3 มิลลิเมตรแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความลึกของร่องบากนะครับจะต้องมีระยะไม่เกิน 10% นะครับ ของความหนาของเนื้อเชื่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพแสดงชิ้นทดสอบนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ก็ฟิกตามที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็แสดงชิ้นทดสอบ2นิ้วนะครับ ตีหักแนวเชื่อมต่อชนนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ คือเนี่ยตามตรงนี้เขาบอกคือส่วนนูนของเนื้อเชื่อมทั้งสองด้านนะครับ ไม่ต้องเจียระไนออก แต่ตรงร่องบากนะครับ ตัดขวางกับชิ้นความกว้างของชิ้นทดสอบนะครับลึกไม่เกิน 10% ของความหนาของแนวเชื่อมนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการทดสอบเขาบอกการทดสอบการตีหักแนวเชื่อมนะครับ จะทดสอบด้วยวิธีนี้คือจับยึดปลายชิ้นทดสอบด้านใดด้านหนึ่งให้แน่นนะครับ และตีหักกลางแนวเชื่อมด้านตรงข้ามนะครับ ด้วยค้อนหรือรองชิ้นทดสอบนะครับ ที่ปลายด้านใดด้านหนึ่ง และใช้ค้อนตีหักกลางชิ้นทดสอบอีกด้านหนึ่งนะครับ หรือจับชิ้นทดสอบปลายด้านข้างด้านหนึ่งนะครับ ด้วยปากกา และใช้ค้อนตีหักอีกปลายด้านหนึ่งนะครับ กลับไปนะครับทำเป็นมุม 180 องศานะครับ จนกระทั่งชิ้นทดสอบแตกหักดังตัวอย่างที่นี้นะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เราจับยึดด้วยปากกาถูกไหมครับ แล้วเราก็มีตรงกลางแล้วเรียบร้อยมีบากอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วทำการตีนะครับ ตีให้มันงอลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับตีจนกว่ามันจะหักครับ ให้เป็นสองท่อนออกมาครับ แล้วเราค่อยทำการ ตรวจสอบดูนะครับ ว่าข้างภายใต้ชิ้นภายใต้รอยเชื่อมนะครับ มี ข้อบกพร่องอะไรบ้าง และมีลักษณะเป็นอย่างไรเราก็จดบันทึกนะครับเขาบอกว่าขอบเขตการยอมรับการทดสอบด้วยการตีหักนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้จริงๆสามโก้ นะโม
เฮ้ยนะคอมเฉยแป๊บนึงนะ ต่อไปขอบเขตนะครับ ของการยอมรับนะครับเขาบอกในส่วนของการทดสอบรองรับช่างเชื่อมนะครับกำหนดว่าชิ้นงานเชื่อมจะต้องผ่านการเชื่อมนะครับ จากช่างเชื่อมชำนาญงาน ก่อนทำการทดสอบ Nick Break Test หรือว่าการตีหักนะครับ จะต้องทำการตรวจสอบแนวเชื่อมนะครับ ด้วยสายตานะครับ ก็คือ ก่อนทำการทดสอบนะครับ ให้เราตรวจด้วยสายตาก่อนนะครับ ว่าตรงไหนนะครับ มีข้อบกพร่องอย่างไรบ้างนะครับ จากนั้นค่อยไปทำการ อันนี้การทดสอบด้วยสายตานะครับ ก็เป็นการทดสอบแบบไม่ทำลายนะครับ เพราะเราแค่ใช้ตาดูเฉยๆนะครับ ว่าไอ้บนชิ้นทดสอบนั้นนะเป็นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง มีข้อบกพร่องอย่างไร อะไรนะครับที่อะไรก็ตามนะครับ ที่ดูด้วยสายตาได้นะครับ ก็คือเราทำการตรวจสอบด้วยสายตานะครับ เขาบอกว่าเมื่อทำการตรวจสอบด้วยสายตานะครับ เพื่อค้นหาจุดบกพร่องของแนวเชื่อม ซึ่งจะต้องไม่ปรากฏพบจุดบกพร่องเหล่านี้นะครับ คือการหลอมเหลวของรอยต่อนะครับ เชื่อมที่ไม่สมบูรณ์ การหลอมเหลวตัวระหว่าง เนื้องานโลหะกับเนื้อเชื่อมที่ไม่สมบูรณ์นะครับ การหลอมทะลุแล้วก็รอยแตกร้าวนะครับ อันนี้ก็คือเราต้อง ทดสอบด้วยสายตาก่อนนะครับ ว่ามันปรากฏจุดบกพร่องของแนวเชื่อมอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราทดสอบด้วยสายตานะครับ กรณีที่พบจุดบกพร่องนะครับ แต่จะต้องพิจารณานะครับว่ามันผ่านเกณฑ์หรือเปล่า การยอมรับได้หรือไม่นะครับ เกิดจากการกัดขอบหรือเกิดรอยแหว่งที่ขอบแนวเชื่อมหรือ undercut นะครับ ด้านนอกของเนื้อปกคลุม จะต้องลึกไม่เกิน 0.8 มิลลิเมตรหรือลึกไม่เกิน 12.5% ของความหนาผนังท่อนะครับ แล้วแต่ว่าค่าไหนนะครับ จะมีค่าต่ำกว่านะครับ ก็ใช้ค่านั้นนะครับ แต่ในกรณีการกัดขอบหรือการเกิด undercut นะครับ เป็นแนวยาวนะครับเป็นแนวยาวต่อเนื่องนะครับ ความยาวนั้นนะครับ รวมกันจะต้องไม่เกิน 2 นิ้ว หรือว่า 50 มิลลิเมตรต่อช่วงความยาวแนวเชื่อมทั้งหมด 12 นิ้ว หรือว่า 300 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราผ่านเกณฑ์ยอมรับการตรวจสอบด้วยสายตานะครับ จากนั้นค่อยนำไปทดสอบด้วยการตีหักนะครับ ตามกรรมวิธีต่างๆ จนกระทั่งชิ้นทดสอบแตกหักจากกัน จากนั้นนะครับ ประเมินผลจากการทดสอบ โดยพิจารณาผิวรอยแตกหักนะครับ ซึ่งข้อกำหนดขอบเขตนะครับ การยอมรับผลนะครับ การทดสอบการตีหักนะครับ ตามมาตรฐาน API 11104 นะครับกำหนดเกณฑ์ยอมรับไว้ขั้นต่ำนะครับ ดังนี้ 1 เลย ตรวจสอบด้วยสายตาแล้วจะต้องปรากฏว่าผิวรอยหักนะครับ จะต้องมีการหลอมเหลวลึก ตลอดด้านล่างนะครับ ของรอยต่อและมีการหลอมเหลว รอยต่อนะครับ ระหว่างเนื้อเชื่อมกับเนื้อโลหะเข้าด้วยกันเฮ้ยใจเย็นดิสัตว์ใครเปิดวะ ผมไอ้นี่นะอัดวิดีโออยู่นะเดี๋ยวผมต้องส่งให้จันแมนนะ แล้วก็ส่งให้วิไลด้วยนะครับ สอง ขนาดฟองอากาศหรือโพรงอากาศนะครับ จะต้องมีขนาดใหญ่สุดนะครับ ไม่เกิน 1.6 มิลลิเมตรและผลรวมของฟองนะครับ หรือโพรงอากาศที่พบนะครับ ทั้งหมดรวมกันแล้วนะครับ จะต้องมีขนาดพื้นที่นะครับ ไม่เกิน 2% ของพื้นที่หน้าตัด รอยหักของชิ้นทดสอบนะครับ 3เขาบอกว่าขนาดของสแลกหรือสารฝังในนะครับ จะต้องมีขนาดลึกไม่เกิน 0.8 มิลลิเมตรหรือว่ายาวไม่เกิน 3 มิลลิเมตรนะครับ หรือจะมีความยาวไม่เกินครึ่งของความหนาผนังท่อนะครับ แล้วแต่ว่าค่าไหนนะครับ ต่ำกว่านะครับ ก็ถือว่าเอาค่านั้นไปเป็นเกณฑ์แทนเลย สี่นะครับ บริเวณที่ถัดจากแนวที่เกิดสแลกฝังในนะครับ จะต้องมีความสมบูรณ์ของแนวเชื่อมถัดมาไม่น้อยกว่า 13 มิลลิเมตรนะครับ เขาบอกการทดสอบแนวเชื่อมแตกหักนะครับโดยวิธีการใดๆก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับซึ่งรวมถึงวิธีการทดสอบแบบตีหักนะครับจะกำหนดเกณฑ์ยอมรับและผลการทดสอบขั้นต่ำไว้ดังนี้หนึ่งเลยผิวรอยแตกหักแนวเชื่อมทดสอบนะครับจะต้องมีการหลอมเหลวลึกหรือการหลอมเหลวเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์นะครับสองฟองอากาศหรือโพรงอากาศนะครับให้พิจารณาดังนี้ โดยที่ 2.1 นะครับฟองอากาศขนาดใหญ่ที่สุดนะครับไม่เกิน 1.6 มิลลิเมตรนะครับอันนี้ จะต้องวัดให้อย่างละเอียดนะครับ2ฟองอากาศทั้งหมดนะครับรวมกันมีพื้นที่จะต้องไม่เกิน 2% ของพื้นรอยหักของชิ้นทดสอบนะครับ 2.3 สแลกฝังในจะต้องมีขนาดลึกไม่เกิน 0.8 มิลและมีความยาวไม่เกิน 3 มิลนะครับหรือสแลกฝังในนะครับมีความยาวไม่เกินครึ่งหนึ่งของความหนาผนังนะครับ แล้วแต่ว่าค่าไหนต่ำกว่าก็เช่นกันนะครับถือว่าค่านั้นเป็นเกณฑ์นะครับ 2.4 บริเวณถัดจากที่เกิดจากสแลกฝังในนะครับจะต้องมีความสมบูรณ์ของแนวเชื่อมนะครับถัดมาไม่น้อยกว่า 12.5 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดูนะ
อาจารย์ครับขนาดยังไม่ได้เช็คชื่อเลยอาจารย์
ได้แป๊บนึงครับ
เข้ามาช้า
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายคาบเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนะ
เสียงอะไรอ่ะอาจารย์ผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเอาเริ่มเปิด
ฮัลโหลได้ยินป่ะ
อาจารย์ผมได้ยินละ
โอเค
นัดเข้ามาช้าอาจารย์
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คให้อีกที
โอเคครับผมครับ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ผมเปิดวิดีโอให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยอันนี้เขาก็เตรียมชิ้นงานนะครับ
ไม่มีเสียงเหรอครับ
มันถ้าเปิดออกมามัน delay ครับ มันไม่ตามภาพนะ มันจะ delay หน่อย หรือว่าอยากลองฟังเสียงปะล่ะเดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรผมชอบดูภาพนิ่งครับ
เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูก็ได้ ถ้า delay บอกผมนะผมจะได้ปิดเสียงไป
ਟੈਗਿੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ।
มีเสียงไหม
ਦੋਨਾਂ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਟਾਂਕੇ ਲਗਾਉਣੇ ਆ। ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੈਮਰ ਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਣਾ ਵੀ ਪੀਸ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
เนี่ยคือเขาเต็มชิ้นงาน ครับ
ਟਰਾਈ ਸਕੇਅਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਐਂਗਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਾਂਗੇ 90 ਡਿਗਰੀ ਤੇ ਇਹ ਵੈਲਡ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੇਅਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਸ ਤੇ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫਿਲਟ ਲੇਅਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਵੈਲਡਿੰਗ ਦੇਖੋ ਪੂਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਫਿਲਟ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਇਸ 'ਤੇ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ angle head grinder ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਸਰਕਮਫਰੈਂਸ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵੈਲਡਿੰਗ ਬੀਡ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੱਟ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ। ਬੀਡ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੋਂਗ ਦੀ ਐਕਸਿਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕੱਟ ਲਗਾਉਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ 1-2 mm ਡੀਪ ਕੱਟ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ।
ایہہ دیکھو، کٹ جیہڑا اوہ لگ گیا ہے۔ کٹ لگاؤن توں بعد اسیں اس نوں ٹونگ دے نال پکڑ کے ہیمر دے نال اسیں ایہنوں توڑن دی کوشش کرنی ہے۔ دیکھو، بینڈ ہو گیا ہے۔ ہن آپاں ایہنوں بینڈ کے ٹٹ گیا پیس۔ ٹٹن توں بعد پیس جیہڑا ہے اسیں دیکھنا ہے کہ ایہہ پیس جیہڑا کیوں ٹٹا ہے۔ ایہدے بارے آپاں انالیسس جیہڑا کرنا ہے، اس وچ کیہڑے ڈیفیکٹ ہو سکدے آ، ان کمپلیٹ فیوژن ہے جاں پوروسٹی ہے جاں سلیگ انکلوژن ہے جاں کریکس ہے۔ Thank you very much.
ตามเสียงหาย ตามปิดไมค์อ่ะ
อ๋อใช่เหรอ โทษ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  เดี๋ยวนึงนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้อีกอันหนึ่ง เสียงเดือดเลยเปล่า
Okay, sir. So you have a fillet weld that we are going to try to break and see how much fusion we have between the two pieces. Go ahead, sir.
This is our break.
Ready or not, here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. Okay, let's hit it. Here comes the ready or not. Here comes
ดูไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ภาพมันสะดุดอ่ะ
ใช่ป่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ช้ากว่านี้นะ
ภาพไม่สะดุดเอ้ยภาพมันสะดุดอ่ะ
แล้วเสียงอ่ะเสียงไม่สะดุดใช่ป่ะ
เสียงไม่สะดุดแต่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเค
เสียงมันเวชามาฮูเวชานะ
งั้นเดี๋ยวผมปิดเสียงแล้วกันเพราะว่ามันเดี๋ยวเปิดให้ช้ากว่านี้ให้ นะโอเคค้างอีก
จุกรู
เนี่ยพอเขาเชื่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็มายึดจับกับพวก C-clamp หรือว่าจับกับปากกานะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ทุบออกเพื่อตรวจสอบนะครับว่ามันเป็นยังไง เนี่ยเชื่อมมาแล้ว ยังกระตุกอยู่ไหมภาพอ่ะ
กระตุกครับจานกระตุกเหมือนเดิมครับ
ยังกระตุกอีกเหรอ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไม่นี่แล้วกัน เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอ ในส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูว่า เป็นยังไง
ไม่กระตุกแล้วครับจาน
ไม่ผมกด stop ไง
เราจานลองกดใหม่ครับ
กด ได้
เผื่อแบบ
ลองแป๊บนึงนะ
ไม่แล้วครับไม่สะดุดแล้วครับ
ไม่สะดุดเลยใช่ป่ะ
ครับผม
เนี่ยก็ตรงตามชื่อนะครับ ว่าการทดสอบด้วยการตีหักเขาก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเขาก็มาตีจนหักนะครับ แล้วเนี่ยพอได้อย่างนี้เสร็จ แล้วเขาก็ตรวจด้วยสายตาก่อนว่า มันมีจุดบกพร่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปดูว่ามันยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นี่ก็คือวิธีการของมัน เดี๋ยวผมขอแคปรูปอีกทีนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยว บอกชื่อด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมส่งสรุปให้ทำเหมือนเดิม เหลือเป็นงานชิ้นเดียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดกล้องหน่อย